สวัสดีครับพบกับผมนะครับเบบอยนะครับจากช่องผีเสื้อฟิล์มนะครับตอนนี้แมงกะบี้มาที่ลานกระบือนะครับนี่ ได้เกาเหลา นะครับ มีเกาเหลาแล้วก็มีขนมที่เป็นถั่วแล้วก็กล้วย นะครับ ก็มาซื้อวัสดุก่อสร้างครับเพราะว่า เราเห็นแล้วว่าฝนมันหยุดตกแล้ว แต่มันก็ไม่หยุดซะทีเดียวนะครับมันก็ตกพรำๆนั่นแหละแต่มันน้อย ก็เลยตัดสินใจที่ ขี่รถอีแต๊กนะครับมาซื้อของนะครับ แต่ว่าเมื่อกี้ผมไม่สะดวกถ่ายเนาะนะครับเราซื้อเสร็จแล้วแล้วเราก็กำลังจะกลับ นะครับแล้วก็ จอดรถอีแต๊กไว้ตรงทางสามแยกนะครับ พอดีทางตรงเนี้ยนะครับ ทางบ่อน้ำมันเขาทำทางใหม่ นะครับ แล้วผมก็จะใช้เส้นทางนี้นะครับเพราะว่า เส้นทางอื่นน้ำท่วมครับ นี่นะครับ ร้านก๋วยเตี๋ยวอยู่ตรงนี้เนาะนะครับ แมงกะบี้ก็มาซื้อ นะครับ อันนี้เป็นเกาเหลาหมู นะครับเกาเหลาหมูแล้วก็เอาขนมไปให้เจ้ามอมด้วยนะครับ นี่ครับทุกคนน้ำมันเยอะนะ เนี่ยดูมวลน้ำสิ อุ้ย แม่เกือบไปแล้วนะครับ <laughs> ยังอยู่ยังอยู่นี่ น้ำแรง นี่ครับ ทั้งทรายทั้งหินนะครับแล้วก็ปูนอยู่ในนี้นะครับ ปูนอยู่ในนี้ เดี๋ยวผมจะเอาเกาเหลา ใส่ตรงกระบะปูนนะครับ นี่นะครับ ปูนนะครับอยู่นี่นะครับ เอาถุงขนมนะครับใส่ในนี้ เกาเหลานะครับ เราเอาเสื่อน้ำมันมาคลุมเพราะว่าเราการฝนตกนะครับเพราะว่าปูน มันเป็นถุงกระดาษ ถ้าฝนตกมาปูนก็เปียกน้ำนะครับแล้วมันก็จะแข็งตัว นี่นะครับ โอเค ก็นานแล้วครับที่ไม่ได้เอาคูโบต้านะครับ เจ้าคูโบต้า ZT 155นะครับตัวนี้นะครับ ก็เอาออกมาวิ่งบ้างนะครับไม่ได้เอาออกมาวิ่งนานแล้วนะครับ ก็เกียงมือฉาบนะครับก็อยู่ในกระบะปูนหมดแล้วนะครับทุกคน อันนี้เราก็ สั่งไปแค่นี้ก่อนครับทุกคนนะครับ เพราะว่าถ้าสั่งไปเยอะเนี่ยนะครับมัน ทรายเนี่ยหมามันชอบคุ้ยครับ หมามันชอบคุ้ยแล้วก็ มันต้องหาอะไรคุมอีกทีนึงนะครับผมไม่มีอะไรคุมเนาะก็เลยเอาใส่ กระสอบ ไปแบบนี้นะทุกคนนะ นี่นะครับ ลมยางก็ยังใช้ได้ยังแข็งอยู่เพราะว่า ยางเป็นยางใหม่หมดนะครับ ยางล้อหลังยางล้อหน้าก็เป็นยางใหม่ทั้งหมด นะครับ นี่แหละครับอยู่ บ้านนอกคอกนาแล้วก็ต้องมีเครื่องคู่ใจก็คือคูโบต้า นะครับแต่ของผมดีหน่อยว่าผม ใช้เป็นตัวใหม่ ตัวนี้ไฟแจ่มมากกลางคืนน่ะไม่มีแบตนะแต่ว่า ใช้ไฟในเครื่องนี่แหละเดี๋ยวคอยดูผมเปิดไฟนะ นี่ครับ ผมปิดไฟ กลางคืนมันแจ่มนะครับมันเหมือนไฟรถยนต์นะครับตัวนี้ นะครับเหมือนไฟรถยนต์ นะครับ ตัวนี้เนี่ยผมก็ซื้อ มือสองนะครับ มาอีกทีนึงแต่พอดีได้ คนที่ขายผมน่ะเขา เครื่องนี้ไม่ได้ลงนาก็คือ เครื่องนี้เขาเอาไว้สูบน้ำ นะครับเอาไว้สูบน้ำ รหัสมันก็คือ ZT นะครับ ZT 155ก็คือ15แรงครึ่งนะครับ15แรงครึ่ง นะครับ ถนนเส้นนี้ก็มีคนมาสัญจรเยอะนะครับ เพราะว่ามันเป็น ถนนตรงนี้มันน้ำไม่ท่วมเพราะว่ามันสูง นะครับ จังหวะที่แมงกะบี้ก็ได้มาซื้อวัสดุก่อสร้างเนาะนะครับผมก็ได้มาถ่ายให้ FC ได้รับชมกันนะครับ นี่นะครับทุกคน เขามาตกปลากันนะเรื่องของเรื่องอ่ะนะครับเพราะว่า พื้นที่ตรงนี้น้ำมันเยอะ นะครับเนี่ยลึกนะเนี่ย นะครับ ปลาเยอะครับถ้าช่วงน้ำท่วมน่ะน้ำก็มากับปลาอยู่แล้วนะครับ คนที่เลี้ยง ปลาในสระน่ะ <laughs> น้ำท่วมสระปุ๊บปลาออกครับ ช่วยไม่ได้เนาะ นะครับก็เห็นใจอยู่ว่าเลี้ยงปลาแต่คราวนี้น้ำมันท่วมสระให้ทำยังไง นะครับปลาก็ออกจากสระมาหมดเลยครับ นี่นะครับ <coughs> ในน้ำก็ต้องมีปลาในนาก็มีข้าวนะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝนนะครับ ทุกพื้นที่นะครับฝนตกนะครับทุกคน ไปครับ เดี๋ยวแมงบี้ก็จะพา FC นะครับ กลับไปที่บ้านนะครับ เดี๋ยวระหว่างนี้ผมก็จะให้ FC ชมวิวไปเนาะแต่ผมไม่ได้เอามือจับมาก็ ระหว่าง เดินรถก็จะ จับมือนิ่งๆนะครับ ทุกคนไม่ได้เอามือจับมานะ ไปครับทุกคน ครับตอนนี้นะครับแมงกะบี้ก็มาถึงบ้านแล้วนะครับ เดี๋ยวจะเอาทราย เอาหิน เอากระบะปูน เอาปูนลงนะครับ ทุกคนตรงนี้ กันฝนได้อยู่นะครับ ฝน มันไม่รั่วนะครับ แต่จุดอื่นมันรั่วนะครับ อันนี้ทรายนะครับ แล้วก็หิน หินก็จะหนักหน่อยนะครับ นี่เราก็เอาเสื่อน้ำมันออกนะครับ ต่อไปเราก็จะเอากระบะปูนลง ในกระบะปูนจะมีปูนอยู่นะครับ ฮึบ หนักซะด้วย เห็นไหม ฮึบ โอเค นี่ นั้นเราก็เอาปูนเอาไว้ในกระบะนะครับ หนักนะครับ ปูนลูกหนึ่งอ่ะ 40 กิโลนะครับ หมดนี่ 120 กิโลเลยนะ ตอนนี้เรายังมีแรงนะครับ ก็ยังพอยกได้ ถ้าอายุมากขึ้นกว่านี้น่าจะไม่ไหวแล้วมั้ง โอเค เอาละครับ ตอนนี้นะครับ แมงกะบี้ก็นะครับ ก็เอาปูน เอากระบะ เอาทราย เอาหินนะครับ อุปกรณ์นะครับ ในการก่อปูนนะครับ ลงเรียบร้อยแล้วครับทุกคน โชคดีหน่อยครับ วันนี้คือที่ผมไปเนี่ย ฝนมันไม่ได้ตกระหว่างทางนะครับ คือเมื่อเช้าก็ตัดสินใจว่า เอ๊ะ ฝนมันก็ตกนิดหน่อย ไปดีกว่า ก็เลยรีบไปซื้อนะครับ ก็จะได้มีวัสดุนะครับ ในการทำห้องนะครับ อย่างน้อยเนี่ยผมก็จะได้ก่ออิฐบล็อกนะครับ ใส่ก่อนนะครับ ทำคานล่างก่อน จากนั้นค่อยเอาดินใส่ก็ยังดีใช่ไหมครับ ค่อยๆทำไปครับทุกคน หน้าฝนด้วยนะ ถ้าเราได้วัสดุมาแล้วเนี่ย เราทำอยู่ในร่มเนี่ยเราไม่เป็นไรแล้วครับ แต่ถ้าเกิดว่าเรายังไม่ได้ไปซื้อมาเนี่ย นั่นแหละครับ มันยังทำไม่ได้นะครับ ก็กระบะปูนใหม่ดีครับ มันจะทนทาน มันจะเหนียว เพราะว่ากระบะปูนเก่าที่ผมเคยมีเนี่ย ที่ผมให้วัดเนี่ยก็คือว่ามันหลายปีแล้ว นานมาก เราตากแดดบ้างอะไรบ้างจนมันกรอบอะนะครับ อันนี้ผมก็จะไม่ตากแดดนะครับ แล้วก็จะเก็บเอาไว้ดีๆ เอาไว้ผสมปูนทำเองที่บ้านนะครับ โอเคครับ ก็จบคลิปนี้จะไปกินข้าวก่อนนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบคลิปก่อนนะครับ พบกันใหม่นะครับ คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ